เย็นนี้จะเล่นอะไรกันดีหรือจะเตะบอลดีล่ะ แมวนะพวกมาเล่นเกมกันดีกว่านะ อะไรกันจะเล่นเกมไม่เห็นจะตื่นเต้นตรงไหนเลย งั้นถ้าถ้าอยากจะเจอกับความตื่นเต้นอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มาเล่าเรื่องผีแล้วกัน นั่งด้วยกันสิเด็กใหม่ เรากำลังจะเริ่มเลย นายรู้หรือเปล่าว่าผีน่ะ ไม่เคยอยู่ห่างจากตัวเราเลย มันอยู่ในตู้เหรอ เคยเปิดในตู้บ่อยๆ แต่มันไม่มีอะไรหรอกนะ มันอยู่ใต้เตียง แย่จัง บ้านเราไม่มีใต้เตียงด้วยสิ อันมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ ในหัวของพวกเรานี่แหละ ในจินตนาการของเรา เวลาที่เราอยู่คนเดียว หรือเวลาที่เราอยู่กลางดึกนอนไม่หลับ เราได้สร้างผีจากจินตนาการให้เกิดขึ้นมามากมาย ทั้งผีพับกระดาษที่จะฆ่าเด็กๆใช้อย่างสิ้นเปลือง จับเด็กขยับบ้าง ฉีดบ้าง และพับบ้าง ผีช่างไม้จากนรก ถึงจะน่ากลัวแต่ใจดีนะ มันจะช่วยตอกร่างเด็กๆให้ติดกับโต๊ะเรียน เพื่อเราจะได้อ่านหนังสือไปตลอดกาล เฮ้ยเฮ้ยฉันชอบผีตัวนี้มากที่สุด ผีเงาไล่ตามในตรอกคนโศก ถ้าเจอมันกำลังเศร้าจะถูกมันวิ่งไล่ตามจนตาย แต่ผีที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ผีเด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายที่เพิ่งจะเคยพบกันครั้งแรก แต่นายจะรู้จักชื่อเขาและคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด นายจะเจอเขาได้ทุกที่ทุกเวลา บางครั้งเขาก็จะดูเป็นคนดีทีเดียว แต่ว่าห้ามไปไว้ใจเจ้าหมอนั่นเข้าล่ะ เพราะใบหน้าซีกซ้ายของเขามีดวงตาที่น่ากลัวอยู่ ถ้าหากใครได้มองดวงตานั้นแล้ว ก็จะถูกดูดเข้าไปในโลกที่น่าจะสยดสยอง น่ากลัวจัง เจ้าหมอนั่นชื่ออะไร เรื่องนั้นก็ไม่รู้หรอกนะ ออดปิดประตูโรงเรียนดังแล้วต้องกลับบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวสิ นายไม่ได้เล่าเรื่องผีของนายเลยนี่นา พวกเราอยากฟังมากเลยนะ ก็เพราะว่าพวกเรานะ คือโต๊ะเล่าเรื่องผี ที่ชอบชวนคนมาด้วยแล้วค่อยค่ะ มาสิ มานั่งกับเราสิ มานั่งเล่าเรื่องผี เราไปด้วยกันตลอดกาลเถอะ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะเล่าเรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดแล้วกัน เป็นเรื่องสั้นๆที่จบพวกแกภายในสามประโยค นายคือ ฉันชื่อวงกตฉันมีหน้าที่ไล่ล่าและกักขัง ผีจากจินตนาการของเด็กๆแบบแกคงติดอยู่ในเขาวงกตซะ มีเรื่องเล่าถึงเด็กชายประหลาด ชายผู้ตามเก็บผีจากจินตนาการของเด็กๆ เขากำลังวนเวียนรอบๆเราโดยที่ไม่ให้รู้ตัว เด็กชายผู้มีใบหน้าที่ไม่ใช่มนุษย์ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้หนึ่งหนึ่งล้าน subscribe นะครับ แล้วก็ใครชอบติดตามเรื่องวงกตก็อย่าลืมเขียนใต้คอมเมนต์นะครับ วันนี้ไปก่อนเลยครับ See you again bye.